สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับช่อง BerBilly นะคะ วันนี้ก็ เพิ่งโหลดเกมมาเล่นใหม่นะคะ หลังจากที่แบบว่า ไม่รู้จะเล่นอะไรดีนะคะ ก็คือจะเล่นสกายเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่า เห็นเกมนี้แบบว่าขึ้นอันดับหนึ่งนะคะ เราก็เลยอยากลองโหลดมาเล่นดูนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันนะคะ มันก็ออกแนวแบบเกม Battle Royale ทั่วไปหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ชื่อเกมว่า Sausage Man นะคะ แล้วก็ เราเล่นในโทรศัพท์ Android นะคะ โอเค ตอนนี้เราก็เลือกตัวละคร ก็มีตัวละครเดียวนั่นแหละนะคะ ก็เป็นผู้หญิงแล้วก็ตั้งชื่อนะคะ เดี๋ยวลองมาเริ่มเล่นกัน อันนี้คือเป็นโหมด ฝึกสอนนะจ๊ะ นี่ เราก็ได้รับ บทบาทนะคะ เป็นไส้กรอก ไส้กรอกแมน ไส้กรอกเกิร์ลค่ะ อันนั้นก็ เดินไปข้างหน้า แล้วจากนั้นก็หยิบปืน แล้วก็เล็ง ยิง ยิง ปัง หนึ่งตัว อันนี้ก็คือจะเป็นโหมดสอนทั่วไปนะคะทุกคน โอเค จบไวมาก สอนแบบไวมาก พื้นฐาน อันนี้คืออะไร เป็น กล่องของขวัญเหรอคะ ได้อะไร เป็นท่าเต้น K-pop แรงสูง ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเอาไปใช้งานอะไรนะคะ โอเค เราขอตั้งค่าไม่รู้ว่ามีเป็น โหมด gyroscope ไหมนะ เราชอบเล่นแบบ gyroscope อันนี้นะคะ ขอเปลี่ยนเป็นเปิดตลอดเวลานะ อันนี้แล้วแต่ถนัดนะคะ <laughs> แต่ส่วนตัวเนี่ยเราเคย ก่อนหน้านี้เราเคยเล่นพวก PUBG มาก่อนนะคะ เราก็ถนัด เปิดอีกตัวนี้ไว้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยทุกคน ครั้งแรกเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าใครแบบเคยเล่นแล้วก็แบบว่าอันนั้นอันนี้คืออะไรเดี๋ยวสอนเราได้นะ มาแชร์ได้นะคะ อันนี้ก็ยังงงๆอยู่ อันนี้เข้ามาตรงหน้าล็อบบี้นะคะ รู้สึกว่าจะเป็นตู้ปลา หรือเปล่า เป็นอะไรอะไม่รู้เหมือนกัน เป็น อันนี้เราพยายามเคลื่อนที่ยังไง ต่อย ต่อย กระโดด เพื่อนก็เต้นกัน อะไรอะ <laughs> แล้วก็เต้นกันอะไรนี่ นั่ง นอน นั่ง เพื่อนก็สนุกสนานกันไปนะคะ เย้ ทีมของเราก็มีซามูซองอะไรอ่านไม่ทัน ก็มีอะไรตัวหนังสือเล็กมากอะเราอ่านไม่ออกอะ ตัวมันจิ๋วจิ๋วมากๆเลย โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนเรือบินนะคะ
Number 4.
บนเรือบิน แล้วก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องลงตรงไหน แต่ส่วนมากถ้า ครั้งแรกๆเราชอบแบบว่า ถ้าแบบครั้งแรกๆเลยนะ จะชอบลงแบบบ้านหลังเล็กๆก่อนอะไรเงี้ย เพราะว่าคนเขาจะแบบว่ายังไงอะลงน้อยอะไม่ค่อยมีคนลง เราก็จะได้แบบว่ายังไงอะเรียนรู้ระบบ อันนั้นอันนี้ได้ใช่ไหมล่ะ จะได้มีคนแบบว่า จะได้ไม่มีคนแบบมาไล่ยิงเราอะไรเงี้ย น่าจะเป็นหมู่บ้านตรงนี้ละกัน โอ้มันเป็นแบบเหมือนพัดลมเอ้ยเหมือนพัดลมเหมือนไอ้มอเตอร์ไอ้นะไอ้สูบน้ำอ่ะ <laughs> เหมือนเครื่องสูบน้ำเลยโอเค เร็วเร็วเร็วหยิบปืนไม่มีปืนมีเกาะแล้วนี่อะไร อะไรไม่รู้อ่ะหยิบไปก่อน เกาะสอง อันนั้นอะไรไม่รู้ แล้วก็หยิบมาก่อน <laughs> หยิบมาก่อนอันนี้ปืนได้แล้วได้แล้ว ปืนอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะปัดทูเกี่ยวอะไรไม่น่าเกี่ยว ก็ปืน หยิบของที่จำเป็นไว้ก่อนนะคะก็คือปืน โอเค เราพยายามมองหา ว่ามีตรงไหนอีกบ้าง ตรงนี้ นะออกไปกระโดด โอเคเดี๋ยวเราขอย้อนเข้ามานะคะ เล็งเล็งเล็ง เล็งอันนี้คือเล็งแต่เราไม่มี สโคปเลย เราขอมาเปลี่ยนเป็นปืนอันนี้เราไม่เรียกว่าไม่แน่ใจมันคือปืนอะไรอ่ะ M16 หรือเปล่านะ เราไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าชอบใช้ปืนนี้ตอนเล่น PUBG นะแต่เราไม่ ชื่อเต็มๆเขาไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน โอเค ก็หลังนี้หมวก หยิบหมวก ก็อันนี้คือปืนอะไรไม่แน่ใจนะ ไม่รู้จักอะปืนอะไรปืนใหญ่สะสมพลัง ยังใช้ไม่เป็นนะคะเอาไว้ก่อน ยังคิดว่าจะ น่าจะ พร้อมรบแล้วแหละเดี๋ยวไปหาเพื่อนดีกว่า รวมกลุ่มเพื่อนอยู่ตรงไหน ไปหาหมายเลข3ก่อนแล้วกันนะคะเพื่อนคือแตกแบบ
Marking target location.
แตกแขนงไปคนละทิศคนละทางเลยอะ หาหมายเลข3เฮ้ยเฮ้ยเหมือนมีคนยิง มีคนยิง แป๊บนึงนะ หาที่หลบก่อน มองไม่เห็นตรงไหนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาไม่เจอไปไหนแล้วอะ ใจเย็นนะตกใจเหมือนกัน ไม่มีเสียงรถด้วยอะ เฮ้ยคืออะไรอะระเบิด เดี๋ยวเห็นละตรงนั้นนี่ไงนี่ไงนี่ เอาน็อก นี่ นี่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 โอ้คิวแรกค่ะ <laughs> น่าจะเป็นบอทหรือเปล่านะ น่าจะเป็นบอท โอเค ไม่มีคนนะ แน่ใจนะ ไม่มีใครมาตุ๋ยเราทีหลังนะ โอเค ทางสะดวก ไปดูก่อนว่ามีของอะไรน่าสนใจบ้าง โอ้โห ของเยอะมาก ขอบคุณ โอ้ ของเยอะมากทุกคน ไปต่อ ไปหาเพื่อน <laughs> ไปหาหมายเลข3 ทึบ ทึบ เพราะว่าเรา นั่งรถไปดีกว่านะ จะได้ไวขึ้นนะ วิ่งคือช้ามากๆอะ แต่ว่าเหมือนรถ เหมือนมีคนเอาขับมาชนต้นไม้อะ ขึ้นยังไงเนี่ย <laughs> ขึ้นไม่เป็นอะ เฮ้ย หรือว่ามันเป็นกับดักทุกคน น่าจะเป็นกับดักหรือเปล่าอะ เห็นมีคนเอามาล่อไว้ตรงนี้น่ะ มันไม่น่าจะใช่บอทเอามาล่อ ไปดีกว่า ไม่มั่นใจ อุ้ย โอ้
Marking target location.
ยโอ้ย ใช่ยิงด้วย เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย คนนี้เขาแม่นนะเนี่ย นี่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  ไม่โดนเลย เฮ้ย โดน เอ้ย ตายแล้ว โอเคค่ะ ได้หมวก 2หรือเปล่า ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นหมวกเลเวล2 โอเค ขอกินน้ำนิดนึง ชื่น ใจ
Marking target location. Please head towards pirate ship.
อันนี้คืออะไรอ่ะ มันคือทิชชู่เหรอคะ ไม่น่าใช่ทิชชู่นะ ไม่ <laughs> ใช่ทิชชู่ เอ้ย มันเป็นอะไร เขาเรียกว่าอะไร สกอตเทป สกอตเทปเหรอ ไม่ใช่ ผ้าก๊อซ เออ สกอตเทปเฉยเลย
Marking target location.
<laughs> โอ้ย ตายแล้ว ขอโทษด้วย จากผ้าก๊อตกลายเป็นชื่อ
Marking target location.
โอ้ย มีหลบไม่หลบ
Please head towards pirate
ใจเย็น โอ้ย มีกระโดดด้วยอะ กลายเป็นไส้กรอกซีพีแล้วทุกคน เล็งเล็งเล็ง นี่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  โอ้ย มีสโคป สโคป สโคปมาจากตอนไหนวะ เก็บไว้ตอนไหนไม่รู้อะ มัวมาก โอ้ย ตื่นเต้นมากเลย ฆ่าได้ตั้ง3คนแล้วอะ เฮ้ย ใครอะ โอ้ เพื่อน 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 เออ หมายเลข3มาแล้วทุกคน ว่าจะไปหาจนเพื่อนต้องมา เพื่อนรอด้วย ไปด้วยคน ไปด้วย ไปด้วย อ้าว อะไรอะ <laughs> ทิ้งกันเฉยเลย เอา ได้รถแล้วก็ขับหนีไปเฉยเลย อะไรเราอุตส่าห์จะไปหา
Marking target location.
โธ่เอ้ย เพื่อนไปไหนเนี่ย เขาน่าจะไปหาหมายเลข1กับหมายเลข 4 หรือเปล่า
Please head towards pirate ship.
เห็นว่าเราเป็นผู้เล่นใหม่หรือเปล่า ก็เลยแบบปล่อยมันไว้เถอะอะไรงี้ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราก็จะไปหาเขาอยู่ดีนะ เพราะเล่นคนเดียวแล้วมัน ก็เหงาอ่ะ
Marking target location.
วิ่ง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  โอเค เราจะไปหาหมายเลข3กัน ก็ไปหาเพื่อนเหมือนเดิมนะคะ
Marking target location. Marking target location.
รวมกลุ่มแต่เพื่อนไม่อยากรวมกลุ่มด้วยอะไรเนี่ย น่าน้อยใจจริงๆ ไปทางนี้ดีกว่า น่าจะสะดวก อุ้ย เหมือนมีคนยิงอะตรงไหนอะ ไม่แน่ใจก็คือต้องหาที่หลบไว้ก่อนนะคะ มองไม่เห็นอะหาตรงไหนอะ อุ้ย โอ้โห โดดลงมาเลยอะ โดดลงมาเลย นี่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  น่าจะคนนะ น่าจะคนนี้นะเนี่ย ถ้ากระโดดลงมาแบบนี้เนี่ย
Marking target location.
ขอบคุณค่ะของเยอะนะเนี่ย กินยาก่อน โอเค สดชื่น ไป ไปต่อ ไม่น่าจะมีเพื่อนมาแล้วนะ เพื่อนนายไม่น่าจะมาแล้วนะ แสงสี ต่างๆนั่นคืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนแรกเราคิดว่ามันเป็น อุ้ย ไม่มีคนยิง เฮ้ย ตรงไหนอะ ตรงนั้นหรือเปล่า น่าจะใช่นะคะ อุ้ย มองไม่เห็นนะยิง <laughs> ยิงต้นไม้ เฮ้ย หาไม่เจอ เฮ้ย ตรงไหนอะ ข้างหลัง หันหลังไปดิ หันหลัง นู่นนู่น <laughs> ง่าวอีกแก ง่าวอีกแก โอ้โห ยิงต้นไม้ <laughs> เมื่อกี้ยังเขินเลย แบบพอโดนยิงก็คือแบบว่า มันเลิกลากเลยอะ หาไม่เจอแบบลนไปหมดเลย ยิงต้นไม้เฉยเลยเมื่อกี้อะ <laughs> ที่จริงเขายิงข้างหลังนะ แต่ไปเล็งข้างหน้าเฉยเลย อะไรของฉันเนี่ย โอเคเพื่อนรอด้วยสิ ใกล้จะถึงแล้ว ความฝันก็คือไปให้ถึงเพื่อนก่อนนะคะ อุ้ย กระสุนเฉียดหน้าเมื่อกี้ เพื่อนรอด้วยเรามาถึงแล้ว เราคือหมายเลข2 เฮ้ยมีคนบินมา เฮ้ยมีคนบินมา นี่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 เฮ้ย เป็นไงล่ะ แตกเลย แตก 6ตัวแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ โอ้ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย 6ตัวเนี่ย <laughs> ไหนเดี๋ยวซิมีสิ่งที่น่าสนใจหรือเปล่า ให้เกียรติเพื่อนก่อน ให้เพื่อนดูก่อน ไม่แย่งเพื่อน โอเค เราดูมั่ง ตรงนี้มีอะไรอีก โอเค ก็น่าจะได้ของครบแล้วนะคะ ไม่ค่อย น่าของน่าจะเต็มแล้วแหละ ไม่มีอะไรที่จะต้องเก็บแล้วนะคะ โอเคก็เดี๋ยวจะไปกันต่อแต่ว่า รอให้เพื่อน move นะเพื่อนเมื่อไหร่จะ move สักทีอ่ะ เพื่อนไปกันได้แล้ว เนี่ยวงมันจะบีบแล้วเนี่ย เพื่อนไปเอา เพื่อน <laughs> เพื่อนเพื่อนน่าจะไปไม่ถึงไหนแล้วเพื่อนเดินอยู่กับที่ ทำไงดีอะ เดี๋ยวก็ กันไว้ให้ก่อนดีไหมเนี่ย ทำยังไงดี <laughs> เพื่อนน่าจะหลุดเดี๋ยวรอแป๊บนึง หมายเลข3หมายเลข3นี่จะถึงไหนวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวล่วงหน้าไปก่อน โอเคนะคะตอนนี้ก็
Marking target location.
<coughs> ย้ายมาตรงนี้เพื่อนปลาอะไรอะ หมายเลข1ปลาอะไรไม่รู้ มันคืออะไรอะเราไม่รู้มันคืออะไรอะ มันปลอดภัยใช่ไหม มันคือระเบิดหรือเปล่า
Marking target location.
ยังไม่แน่ใจนะเฮ้ยเพื่อนเราช่วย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  เฮ้ยช่ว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 ย ไปลัดเขาเพื่อนเราไม่ตั้งใจลัดนะเพื่อน <laughs> เมื่อกี้เราได้ใช่ไหมเอาไม่ได้ไม่ได้อ๋อแล้วคือเพื่อนคนยิงได้ถึงแม้เราจะไปช่วยก็คือเพื่อนก็ได้อยู่ดีนะคะโอเคไม่ได้ลัดตกใจหมดเลยนึกว่าไปลัดเขา เราไม่ควรทำแบบนั้นนะคะ <laughs> แต่บางครั้งมันก็เป็นอุบัติเหตุนะแต่ว่าเกมนี้ก็ดีนะเนี่ยก็คือถ้าใครยิงแบบยิงแตกก่อนก็จะได้เป็นคนที่แบบว่า ยังไงอะ ได้คิวนั้นไปนะคะซึ่งเราว่ามันดี ไปตรงนี้ดีกว่าตรง ภูเขาตรงนี้เอ้ยมีสายลุงด้วยเพิ่งสังเกต <laughs> ที่จริงมีสายลุงด้วยเกมแบบน่ารักดีเนาะฉาก อันนี้อะไรอะเฮ้ยเห็ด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 อุ้ยคนคนคน คนอะไปยิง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 โอ้ยิงพื้นโอ้โหโดนไหมเนี่ยเอ้ยยิงยิงยิง <laughs> นอนยิงเลย อะไรเนี่ย โอเค อันนี้มันเป็นเห็ดอะไรอ่ะเราไม่รู้มันคืออะไรเห็ดพิษเหรอ เห็ดพิษเหรอคะยิงยิงยิงไม่ได้ ก็ เราควรเก็บดีไหมอะกลัวเป็นเห็ดพิษอ่ะ ช่างมันละกัน เหมือนจะมี เสียงเหมือนมีคนยิงเนาะแต่น่าจะเป็นเพื่อนนะเนี่ยเพื่อนยิง sniper เฮ้ยตรงไหนอะ หาไม่เจอ หาไม่เจออยู่ตรงไหนอะ <laughs> เดินวน ต้องเดินวนอย่างนี้นะทุกคนเทคนิคคือเดินวนแบบนี้เพราะว่าเราหาไม่เจอ ยิงมาจากไหน เอ้า อยู่ข้างล่าง อยู่ตรงนี้ หืม ตาคือเป็นอะไรไม่เข้าใจ มองไม่เห็น โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปบ้านหลังนั้นดีกว่านะ น่าจะมีของเยอะเอ้ย เหมือนมีคนยิงจากไหนอะ หลบหลบหลบก่อน หลบก่อน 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 มองไม่เห็น <laughs> มองไม่เห็นแล้วก็คือ เอ้า มาข้างหลัง ข้างหลัง ทำไมมันเขาชอบมาข้างหลังเรา เราไม่เข้าใจนะ เรายิ่งเป็นคนแบบ เซ่อซ่า <laughs> พอลาโดนยิงนะ คือแบบหาไม่เจอ คือแบบว่าจะต้องมาข้างหลังตลอดเลย เฮ้ย เหมือนเสียงคนเดิน มาจากไหน นี่ โอ้โห น่าจะเป็นบอทนะคนนี้เนี่ย เดินมาให้ยิงเลยอะ โอเค กินยาก่อน สดชื่น เตรียมพร้อม ไปรวมกับเพื่อนดีกว่า ไปหาหมายเลขหนึ่ง เพื่อน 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 ช่วยเพื่อนดีกว่า อุ้ย อุ้ย โดนยิง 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 โอ้ย คนนี้ดุ คนนี้ดุ โอ้ เจ็บเลยเมื่อกี้ โอเค ก็ ไปดีกว่านะคะ เพื่อนปลาอะไร อันนี้คือไม่เข้าใจมันคืออะไร เดี๋ยวเราต้องไปหาข้อมูลมาแล้วมันคืออะไร แต่ว่าเข้ามาก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เป็นฮิวหรือเปล่า อันนี้เราไม่แน่ใจ ไปรวมกลุ่มกับเพื่อนดีกว่า รู้สึกว่าอยู่คนอยู่ เฮ้ย เพื่อนทำอะไรอ่ะ ดุกดิกน่ารักมากเลย <laughs> เป็นการส่อง sniper ที่แบบน่ารักมากอ่ะ เอ้ย ทำมั่งดี ทำไม่เป็น เฮ้ย airdrop airdrop อุ้ยอุ้ยมีของด้วย อะไรอ่ะ หน้ากากไม้ยูนิคอร์นสายรุ้ง คืออะไร <laughs> แล้วมันช่วยอะไร มันมีคุณสมบัติพิเศษยังไง ไม่เข้าใจ แต่ว่ามันก็น่ารักดีนะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรหรือเปล่านะคะ เพื่อนยิงก็มายิงเล่นกันอยู่ตรงนี้ เฮ้ย มีคน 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 โอเค จัดการได้ละ สุดยอดมาก เฮ้ย เราฆ่าได้ตั้ง11คนแล้วอะเอ้ย อยากขึ้นไป ขึ้นไปยังไงอะ ขึ้นไปยังไงอะ โดดจึ๊บ โอเค นี่ขึ้นอย่างนี้เนี่ย นี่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  แล้วก็ทำได้เหมือนกัน นี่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  <laughs> เป็นเกมที่แบบเกรียนมากอะ อะไรเนี่ย เฮ้ย เพื่อนมีคน คน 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 ยิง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  โอ้ย โอเค เพื่อนก็คือเต้น แล้วก็แบบ เต้นกันไป ไม่ได้สนใจอะไรเลย นี่มันคือเกมยิงกันใช่หรือเปล่าเนี่ย อันนี้งง เอ้ย บินได้ บินได้ <laughs> ทำได้ยังไงเมื่อกี้งง ทำไม่ได้แล้วอะ โอเค เราจะไปไหนกันต่อ วงบีบมาที่เรานะคะ ก็โอเค ยืนเต้นกันไป เหลืออีก5คน เหลืออีก2ตัวทุกคน นี่ นี่ กินเป๊ปซี่กัน แก้กระหาย สดชื่น โอ้ ได้ที่1 เย้ <laughs> ทีมแบบสุดยอดมากเลยนะคะ เกรียนมาก โอเค ก็อันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไร เพื่อนหน้าตาแต่ละคนคือแบบ หน้าตาแต่ละคนคือแบบอะไรอะ <laughs> น่ากวนมาก ขอได้บอล3นะคะ แล้วก็ราชาแห่งปาร์ตี้บุกเดี่ยวคนเดียว อันนี้คือ cutscene เดี๋ยวขอ ข้ามละกัน น่าจะเป็น เราไม่แน่ใจว่าเป็นซีซั่นแรกของเกมนี้หรือเปล่านะคะ T1 น่าจะเป็น season pass ของเขา ชุดสวยมาก ชุดเท่อะ ปืนก็สวยนะ โอ้ย ปืนสวย ส่วนเราก็ฟรีนะคะ เรามาดูของฟรีจะได้อะไร ซัพพลายเออร์ หน้ากากไหม เฮ้ย ก็ดีอยู่นะ แบบว่าขนาดสายฟรียังได้หน้ากากใหม่ด้วย มีชุดด้วยอะ ชุด นี่ ชุดสี ชุดมันม่วงค่ะทุกคน สายฟรีก็น่าจะเล่นสนุกได้อยู่เหมือนกันนะคะ ก็เพื่อนๆก็ลองไปโหลดดูได้นะ ส่วนตัวเราก็ค่อนข้างชอบนะ มันดูแบบ กวนดีอะ เกรียนมากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวจะลองไปเล่นอีกสักตาหนึ่งนะคะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ